สาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหา
เทวา
สาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาจรณังสาวังสัพพโรกายนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหา
เทวาสาวัง
อิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสาวังมหาปุริสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาจรณังสาวังสัพพโลกายนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาจรณังสาวังสัพพโลกายนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจัก
กวัติสาวัง
มหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาจรณังสาวังสัพพโลกายนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิจาจารณสาวังสัพพโลกายนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุอินท
ขอให้ท่านยืดย้อยกับ